แสดงว่า โลกเปิด วันนี้มารทั้งหลายนี่จะแพ้เทพ <laughs> เออ อันนี้เป็นวิชาของตักกศิลา วิชาของพราหมณ์ อืม วิชาดูเมฆ อืมไม่ไม่ใช่กล่าวขึ้นมาแบบ ไม่มีที่อ้างอิงนะ อืม ได้ยินได้ฟังมา มีวิชา พยากรณ์ความเป็นไปของโลกมนุษย์ จากอากาศจากเมฆ ถ้าจะเรียกว่า กรมอุตุของปัจจุบัน ใช้ขันใช้ที่รองน้ำวัดปริมาณน้ำฝน ดูปริมาณเมฆ ดูทิศทางลม เมฆมากขนาดนี้ลมพัดขนาดนี้ ข้างล่างนั้นมันจะตรงกับประเทศไหนบ้าง ตรงกับจังหวัดไหนภาคไหนบ้าง ตรงกับทวีปไหนบ้าง อันนี้ ใช้เครื่องมือ ในการคำนวณคำนึง แล้วก็พยากรณ์ แต่ในสมัยก่อนก็เช่นกันนะ ตา ตามองและจิต ที่ชำนาญในการ จดจำสถิติ จำกิริยาอาการของเมฆ เมฆแตกข้างบนนี่ลมบนแรง <laughs> เออ แรงอย่างนี้นี่เป็นไง มันจะไปแรงได้กี่น้ำ <laughs> มันจะไปหยุดเอาตรงไหน เนี่ย จดจำกันมาเป็นพันเป็นหมื่นปี บอกต่อๆกันมาจนกระทั่งเป็นตำราของ ทิสาปาโมกข์ อาจารย์เมื่อก่อนไม่ได้จบมาจากราชภัฏ ไม่ได้จบจากราชภัฏไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัย จะมีผู้ที่จดจำวิชาเก่าแก่เหล่านี้อยู่แถวตีนเทือกเขาหิมาลัย อืม เพราะว่าเทือกเขาแถวนั้นเป็นที่พ้นจากน้ำทะเลน้ำท่วม ก็เลยมีคนอยู่กันหนาแน่นอยู่ ทุกวันอยู่ทางนู้น อัฟกานิสถานจัมมูแคชเมียร์ ปากีสถานแถวนั้นแหละ นั่นแหละเป็นที่อยู่ที่อาศัยของพวกตักกศิลานะทิสาปาโมกข์ วิชาเก่าๆ พูดถึงโบราณเนาะ มันจะได้ลืมเรื่องวุ่นวายโลกโลก <laughs> เออ นึกถึง สติปัญญา ของ ปู่ย่าตาทวด ว่าเขาสืบทอด ส่งตระกูลมาถึงรุ่นเรา หลายคนจะดูถูกว่ายุคนั้น ไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้จบปริญญา คงไม่เฉลียวฉลาดเหมือนกับพวกเราในยุคนี้ ความคิดอย่างนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ คือเป็นความคิดที่ผิด ถ้าไม่ได้ยินได้ฟังโบราณความเฉลียวฉลาดของโบราณซะบ้าง มันจะไม่หาย ไม่หายดูถูกคนโบราณไม่ดูไม่หายดูถูกคน บรรพบุรุษทั้งหลาย จะคิดว่าแต่แต่ตัวเองนั่นแหละ ทันสมัยล้ำสมัย เลิศล่าเลิศโลก ตกนรกกันเป็นแถว เออ นี่แหละ มิจฉาทิฏฐิ ทิฏฐิแปลว่าความเห็นมิจฉาแปลว่าผิด ความเห็นที่ผิดมันก็เลยทำให้อะไรที่ให้ทำอะไรที่ผิดผิด ผลที่ได้รับตอบแทนมันก็เลยมีแต่เรื่องที่ไม่สมปรารถนา เรื่องที่ผิดผิด ทำอย่างนี้นึกว่าจะมีความสุขทุกข์แย่เลย นะเออคิดว่าทำอย่างนี้จะร่ำจะรวยพอทำไปหมดเนื้อหมดตัวเลย นะ เออเนี่ย เพราะมิจฉาทิฏฐิ เพราะเห็นผิดเพราะเข้าใจตัวเองผิด เข้าใจโลกเข้าใจจักรวาลผิด มันถึงต้องเวียนว่ายตายเกิดกันนับชาติไม่ถ้วน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสรุปว่า เราไม่เห็นสิ่งใดมีโทษยิ่งกว่ามิจฉาทิฏฐิเลย อืม จริงของท่านนะ ไอ้ความเห็นผิดนี่แหละ เป็นโทษหนักที่ทำให้จิตวิญญาณ ตกสูงตกต่ำตกนรกเป็นเดรัจฉาน อยู่ในดินอยู่ในมหาสมุทร เออ มีปีกบินอยู่ในอากาศนู่น นกเหยี่ยวอีกาอีแร้ง อืม ที่มันไปเป็นอย่างนั้นก็เพราะมิจฉาทิฏฐิ สัตว์เหล่านั้นนะที่มันไปเกิดเป็นเดรัจฉานที่ต่ำกว่าคนลงไปก็เพราะมิจฉาทิฏฐิ เออ นั้น เรามาฝึกแก้ไขให้หายความเห็นผิดให้ได้นะชาตินี้นี่ มีเวลาเท่าๆกันโดยประมาณคนละร้อยปี ใครยังไม่หือไม่อือเลยรีบตื่นด่วน เออมาเงี่ยหูฟังธรรมฟังคำสอน ของพระพุทธเจ้าซะ อย่ามัวแต่ฟังอย่างอื่น อืม พอกพูนแต่วิธีที่มันทำให้ เป็นบาป ช่ำชองชำนาญ <laughs> ไปจดไปจำไปล่ำไปเรียน แต่เรื่องที่มันเป็นบาป อ่ะ รับพร เป็นภาษาบาลีจาก บุญที่เราได้ ให้ ทานบารมี นะ